อะมันได้สองร้อยกว่าเอง ยังขาดอีกสามพันแปดอ่ะ อ่าคนดูสองแสนแล้วเนี่ย คนดูสองแสนวิดีโอมันยังไม่ผ่านเลย บางคนก็มาดูสองสามวิแล้วก็ไป บางคนอยู่นานหน่อยหนึ่งนาที ไม่มีเวลาไลฟ์ไลฟ์ TikTok อ่ะ TikTok ก็บล็อกบล็อกเก่งชิบหายเลย กฎระเบียบมันเยอะเดี๋ยวก็บล็อกเดี๋ยวก็บล็อก TikTok นี่ อะไรของมันไม่รู้ เมื่อก่อนเปิดปั๊บโหสี่ห้าสิบคนอ่ะมาดูอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่แต่หมาตัวเดียวยังไม่มีเลย เดี๋ยวว่าแต่คนอ่ะ หมาแมวยังไม่มี สองคนสวัสดีสองคน ห้องพุ่มสี แต่หมาตัวเดียวยังไม่มีมาดูเลย เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วย นี่ห้าคน ยามสบาย ถ้าไม่มีเรื่องก็สบายนะ โอ้โห เราต้องดูแลทั้งหมดห้า ห้าสิบเจ็ดหลังอะ บ้านนะ ต้องตรวจทุกชั่วโมง ตรวจหมดแหละ สิบกว่าไร่เนี่ยปั่นจักรยานตรวจ ถ้ามันไม่มีปัญหาก็ดีสบายก็นั่ง นั่งฟังเพลงแต่ห้ามเล่นเกมนะ